กวิ้นฟรายกวิ้นฟรายมาแล้วครับ มันฝรั่งทอดกรอบเดี๋ยววันนี้จะทำมันฝรั่งทอดเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งกำลังทอดต้มอีน้ำมันอยู่เดี๋ยวเราเล่นอันนี้กัน วิธีการคือมาม่าบอกว่าให้เอามันมาใส่ทอด ก็เลยใส่เข้าไปเลย แต่มันจะต้องใส่เยอะมากเลยนะถ้าในการทอดเนี่ย ระหว่างรอ น้ำมันเดือดเราเคยเห็นเขาทำอีเนี่ยอีหัวหอมทอดอ่ะ มันทำยังไงวะ เราก็เลยเดี๋ยวลองมาเล่นดูสิ มันจะต้องหั่นใช่ไหมหั่นเป็นกลมๆใช่ไหมประเด็นคือหั่นยังไงก่อนหั่นยังไงให้มันกลมๆก่อนต้องเอามาล้างก่อน อ๋อต้องหั่นมาซ้าย แล้วทำยังไงให้มันกลมๆวะ เราเอาที่ทอดเลยเหรอใส่ที่ทอดเลยเหรอ นี่เหรอ เอาอย่างนี้ทอดเหรอกลมๆไหมเอ้ยนะ นี่ ลองดูซิว่าทอดได้ไหม เดี๋ยวเราจะอันนี้ทอดกัน นี่ เดี๋ยวรอเลยรอ เราจะเริ่มจากเอาง่ายๆก่อนเอาอันนี้ ดูซิว่าจะทอดไหม อันนี้คือมันฝรั่งเอ้ยหัวหอมทอด พอแล้ว มันต้องเหลืองๆหรอหรือยังไง มันต้องชุบแป้งไหม ผมไม่ได้ชุบเลยว่ะ ถือว่าเป็นการทดสอบฝรั่งทอด ทดลองชิมก่อน ร้อน อร่อย ต้องชุบแป้งทอด เดี๋ยวรอเลย ชิมดู น่าจะได้แล้ว เมื่อกี้ชิมไปอันหนึ่งแล้ว ได้อยู่กรอบอยู่ ได้แล้ว เสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวเราใส่เกลือก็เป็นกวิ้นฟรายกวิ้นฟรายมาแล้วครับ ใส่เกลือใส่เกลือ ไหนอะเกลือมันติดนะ โอเค กวิ้นฟรายแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ มี onion fry ด้วยนะ ก็ตามนี้ครับเมนูใหม่ของเรากวิ้นฟราย chicken ไม่มี chicken